เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาว ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน
สวัสดีครับ อยู่กับ จี จี Family นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาแคมปิ้งกันอีกแล้วกับที่นี่นะครับ เป็นสถานที่เปิดใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาเออไม่ใช่ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ กับห้วยยางแคมปิ้งนะครับ ที่นี่คือจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็เดี๋ยว พาไป รู้จักเจ้าของนะครับ เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ ไป สอบถามเขานะครับว่าอุปกรณ์หรือว่าไฟฟ้าหรือว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปครับ เดี๋ยวเราไป หาพี่เขากัน
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง
ครับวันนี้เราก็อยู่กับพี่เจ้าของสถานที่นะครับ พี่พี่ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อบูตัน
อ่าฮะพี่ชื่ออะไรนะอีกที
บัวแว่นสระอูไม่โท บูต่อโตไม่ทันนู่บูตัน
หมูสัน
บูตัน
โอ้อันนี้เพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมานะครับ
ยี่สิบห้าที่ผ่านมา
ใช่ครับยี่สิบห้าธันวาที่ผ่านมาเลยนะครับ สภาพก็ กำลังพัฒนาไปเรื่อยใช่ไหมพี่
คือคือตรงเนี้ยเราใช้เวลาแค่สิบวันทำ
โอ้สิบวัน
เนี่ยสิบวันที่เราประกอบกิจการได้เนี่ยใช้เวลาแค่สิบวัน
ครับ
คือที่เราทำเนี่ยพวกเนี้ยสิบวันเนี่ยพี่น้องพวกเราช่วยกันหมดทุกคนก็คือคนชาวบ้านชาวบ้านเท่านี้
ญาติญาติ อ๋อ
มาร่วมด้วยช่วยกันทำเพราะที่เราทำเนี่ยพวกเนี้ยเราไม่ได้ทำในรูปนามของเอกชน
ครับ อืม
คือคือพูดตรงๆเลยว่าเนี่ยที่ดินของผมทั้งหมด
อ๋อเป็นที่ดินของพี่
ที่ดินของผมทั้งหมด
ใช่ครับแต่
ทุนของผมทั้งหมด
อ๋อ
อะไรทุกอย่างมันของผมทั้งหมด
ครับ
แต่ณวันนี้ทุกคนมาช่วยกันทำอย่างเช่นชาวบ้านมาขายของเนี่ยผมไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อครับ
ให้มาขายของกันกันฟรีหมด
อ๋อเหมือนเป็นอ่ารัฐวิสาหกิจชุมชนว่างั้นพี่ใช่ไหม
เหมือนเป็นธุรกิจชุมชนแต่ว่ากำลังนี้กำลังรวมรวบรวมเก็บข้อมูลกำลังจดไว้ที่ชุมชน
อ่า ครับ
ตอนนี้คือจุดมุ่งหมายของเราคือ เรื่องเงินเป็นอันดับสอง แต่เรื่องพัฒนาเศรษฐกิจบ้านเราเป็นอันดับหนึ่ง
อืม อืมครับโอ้อันนี้สันน่าสนใจมากเลยนะครับ
นั่นแหละเออ เนี่ย ณวันนี้นักท่องเที่ยวยังไม่รู้ว่ามีของขายอาจจะซื้อของมากินเองเอง
ครับ อ่าใช่
แต่คราวนี้ ของที่ขายนี่มันเหลือทำไงยังไงผมกะว่าจะเอาเงินส่วนที่เราได้ค่าหัวเนี่ย
ฮะ
ซื้อของพวกเนี้ยแจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งแล้วก็ให้ผู้
อืม
แม่ค้าแม่ขายในส่วนหนึ่ง
ครับ
ทำยังไงก็ได้เรามันเรามีรายได้จากทางด้านอื่น
เออ
แต่ณวันนี้คือให้ชาวบ้านที่มาช่วยอยู่กับเราเนี่ย
ครับ
โอเคมีรายได้ส่วนที่สองก็คือรถที่รับส่งขึ้นที่นู่น
ครับ
ก็ให้ชาวบ้านนี่เหมือนกันมาลงชื่อไว้
ฮะ
ลง number รถไว้
ครับ
ซึ่งเราปุ๊บเราก็ให้ชาวบ้านมารับนักท่องเที่ยวขึ้นนี่ปัจจุบันที่ ที่เราต้องปันก็ให้เป็นรายได้ของชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันโดยที่ไม่หักค่าคิว
อืม ถึงว่าเนาะตอนนี้อยู่กำลังช่วงพัฒนาครับทุกท่านครับ
ครับ
เอ่อพอดีว่าเราเนี่ยเอารถเก๋งมานะครับก็ค่อนข้างที่จะขลุกขลักนิดนึงนะเพราะว่าทางนี้กำลังปรับปรุงนะฮะ
แต่ในวันนี้คือคือเราทำอย่างที่บอกนะวันนี้ผมต้องการกระตุ้นธุรกิจของชาวบ้านเรา
ครับ
ส่วนตัวผมเองเนี่ย แค่ที่บอกตัวเนี่ยผมไม่ผมเนี่ยจริงๆตัวห้าสิบบาทที่ห้าสิบบาทผมอยู่ได้
<laughs> ใช่ครับ
นะ ทั้งทั้งที่ว่า ก็บอกที่ไปเนี่ยปุ๊บผมซื้อมาเนี่ย ซื้อมาได้ไม่ไม่กี่วันเพิ่งคิดว่า
อืม ครับ
พวกให้ราคาเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว
อืม
แต่ในวันนี้ผมก็ย้อนกลับมาคิดดูว่าเฮ้ย ผมจะขายเอาเงินมาไว้
อืมมันก็เป็นของเราคนเดียว
นะเป็นของเราผมคนคนเดียว
หรือว่าเราจะสร้างเพื่อชุมชน
สร้างเพื่อเพื่อชุมชนมันจะเป็นกับกับกับคนอีกได้ร้อยคน
โอ้โหอันนี้น่าสนใจ ใช่พี่อืม
กลับมาอยู่เนี่ย ณวันนี้คือมันเป็นการกลายเป็นความฝันของชาวบ้านก็คือพอตอนนี้มีให้ชาวบ้านมาร่วมร่วมเป็น ร่วมพูดง่ายร่วมมาช่วยทำมาหากิน
ครับ
นั่นนะโดยที่ผม พูดง่ายว่าไม่ใช่นายทุนหรอกแต่เป็นคนออกเงินถ้าพูดนายทุนเนี่ยมันจะมองอีกแนวนึง
ครับ
เป็นเพียงแค่ออกเงินพอที่มีกำลังนะที่ตั้งตั้งตรงนี้ได้ก็ออกเงิน เพื่อที่ว่าจะให้โครงการตรงนี้มันเกิดขึ้น
อืม
แต่ที่เราทำเนี่ยก็ปัญหาก็สิบวันเนี่ยก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายแต่เราก็ค่อยๆแก้ทีละเปาะทีละเปาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่อง เนี่ยว่าเราทำนี้ขึ้นอยู่นะมันเป็นสิ่งใหม่ๆบางคนก็รับได้บ้างบางคนก็รับไม่ได้บ้าง
เนาะ
บางคนรับไม่ได้ก็ร้องเรียนบ้างอะไรบ้างแต่เราก็พยายามจะชี้แจงเราก็คิดว่าในวันนี้เราเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรวันนี้เราถือว่าทำเพื่อชาวบ้าน ทุกวันเนี่ยผมมาอยู่ทำสิบป่าแต่ดูสภาพร่างกายผมหรือว่าอะไรผมเหมือนจะอายุห้าสิบ
เออพี่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
เพราะ สามสิบสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดโอ้โหก็
อืม นั่นแหละ
ยังหนุ่มยังแน่นเลย
จำนั่นนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวให้พี่วุสันนะครับพาเดินชมพื้นที่รอบๆดีกว่านะครับ
เรียกกัน ครับโอเค
ว่าเออไฟเป็นยังไงห้องน้ำเป็นยังไงนะครับสำหรับคำถามที่ทุกคนถามกันเข้ามานะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาหาคำตอบพร้อมกันเลยนะครับไปไปพี่
อืม โอเค
เริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่าพี่
นะ โอเคมันมีอยู่เราเราจัดห้าโซน
นะครับ ห้าโซน
และโซน A คือติดชายน้ำ โซน B คือชั้นโซนชั้นที่สอง
อ๋อครับ ครับ
นี่คือโซน C คือชั้นบนสุด
นี่คือโซนสี่
นะ
ชั้นบนเนาะห้องน้ำก็อยู่นี่เนาะใกล้ๆเออครับ
นี่ ในในในส่วนของที่พักนะนี่โซน C และนู่นเป็นโซน D และเป็นโซน
ครับ
E ก็คือเราจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนเลย และ
อืม
และเวลาที่พักเนี่ยปุ๊บเนี่ยสังเกตดีๆเนี่ยแต่ละเสาห่างกันสิบเมตร
อืมครับ
สิบเมตรเนี่ยคือเสาแต่ต้นมีมีความหมายตรงที่ว่าเราจะให้หนึ่งเสาหนึ่งเต็นท์หนึ่งเสาหนึ่งเต็นท์
อ๋อ เอาอันนี้คิดมาแล้ว
เพื่อให้เออเพื่อให้ทุกคนได้ได้ กว้างกว้างเพียงพอมีการกิจกรรมกว้างกว้างเพียงพอนี่แหละ
ไม่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม ครับ
ที่ว่าโอเคเข้ามาพักผ่อนนะไม่ได้มาติดคุกพูดงี้ได้ป่ะเออนั่นแหละ
อืมใช่ใช่พี่ใช่
ทุกคนก็อยากจะใช้ความ พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดอะเมื่อชาวบ้านมาขายของเนี่ยปั๊บเนี่ยเขาขายของไม่ได้อย่างที่บอกผมจะเอารายได้ของผมที่ ที่เข้ามาพักที่เนี้ยเอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อของชาวบ้านและแจกชาวบ้านด้วยแล้วก็เอาเอาของตรงนั้นมาแจกนักท่องเที่ยวด้วย
อืม
เพื่อที่ให้ชาวบ้านอยู่ได้ นักท่องเที่ยวก็โอเคมีพูดง่าย มันมีของฝากหรือมีจิตน้ำใจจากเราก็ก็ประทับใจที่สุดนี้
อืม
เน้นการบริการแบบบ้านๆอะไรเงี้ยไม่ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะ
ครับ อ่าเดี๋ยวผมแอบเห็นปลั๊กไฟด้วยนะ
นั่นอืม อืมครับเนี่ย
สำหรับเสานะครับแต่ละต้นนะมันจะมีปลั๊กไฟอยู่นะครับนี่
สำหรับเศร้าก็ต้อง
ใช้ไฟส่องสว่างนะครับแล้วก็สามารถพ่วงได้ใช่ไหมพี่
อืมพูดได้
อันนี้ไฟไฟมีเวลาเปิดปิดไหมครับที่ตรงนี้
ไฟตัวเนี้ยตอนนี้ผมใช้เครื่องอยู่ผมก็เลยอยากจะ
อ๋อ
อยากจะให้เขาใช้ จะติดเครื่องประมาณห้าโมงเย็น
ครับ
ยันห้าทุ่มประมาณหกชั่วโมง
โอ้ครับ
แต่ถ้ามีเหตุเร่งด่วนต้องใช้ไฟจริงก็บอกเราได้เราก็โอเคพร้อมติดให้เหมือนกัน
อืม อืมนะครับ
นั่นแหละ เนี่ยแปลงข้างบนเนี่ยผมให้ชาวบ้านมาปลูกผัก
ครับ โอ
ไม่ต้องเสียค่าเช่า
้ ข้างบนนี้
ไม่ต้องเสียค่าน้ำ
ครับ
แต่ว่าผักเนี่ยเราขอให้ขายกับนักท่องเที่ยวได้ไหมนะ
อืม
แล้วถ้ามีตลาดส่งก็ส่งกับเพื่อนนอกได้แต่ถ้าเลือกถ้าถ้ามันเลือกจากที่เราให้นักท่องเที่ยวนะ
ครับ
โอเคเนี่ยเราก็มาขายนักท่องเที่ยวทำยังไงให้ชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องเสียเงินแต่มาหยิบเงินจากที่นี่กลับบ้านกัน
สุดยอดเลย อือหือ
นั่นน่ะอ่ะนั่นน่ะ
นี่ครับ
อืม
วิธีการคิดนะครับของคนอายุสามสิบเจ็ดนะครับ
อืม อ่า
ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่า
ตอนนี้ที่ผมมีทุกวันนี้แมคโครกี่ตัวสิบล้อกี่คันที่พันกว่าไร่
พี่เขา
ผมสร้างด้วยต้องมือผมเองใช่ไหม
ครับ
นะพ่อแม่ไม่ได้มีมาให้
อืมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำนะครับ
อืม อืมดูดูห้องน้ำครับไม่ไม่ดีเลยก็คือว่าเข้าได้มาใช้ได้มาอะไรนะ
ครับ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี้พี่วุสันบอกว่า แปดหมื่น นะครับนี่
สองห้อง
สองห้อง แปดหมื่นนะครับ
สองห้องแปดหมื่น
เน้นให้ทุกท่านได้ใช้แบบมีความสุข
ได้ได้ใช้เงิน
ใช่ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราค้างเข้านิดเดียวเราจะมีน้ำอุ่นให้
อ่านะครับรอไฟฟ้าเข้านะเดี๋ยวจะมีน้ำอุ่นให้นะทุกคนนะ
มีน้ำโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโครงการทำห้องน้ำ
นะครับ
ห้องน้ำ พูดง่ายว่าหนึ่งร้อยตารางหนึ่งร้อยตารางเมตร
หนึ่งร้อยตารางเมตรเลย
ก็คือสิบคูณสิบเลยก็แต่มีแค่
โอ้
ห้องเดียวนะก็คือแต่ผมจะจัดส่วนในนั้นเลยแล้วก็ปล่อยโล่งปล่อยอะไรเงี้ยมีแค่ราคาที่ตอนที่ตอนนั่ง
ครับ อืม ครับ
กับราคาตอนที่ทำงานก็เหมือนแบบส่วนสาธารณะอยู่ในห้องน้ำ
อ่าโอ้โห
เนี่ย เนี่ยกำลังจะเริ่มทำอยู่เพื่อให้ทุกคนมามาแล้วมาประทับใจและมีความสุข
ยอด ครับ
โอเค ไอ้
นี่บันไดก็ทำออกมาสวยเลยนะครับนี่
เออใช้ใช้งานมือทำเราทำเองทุกอย่างหมด
นี่ นี่ครับ บางทีอันไหน save ได้แล้วก็ save นะพี่เนาะ
ครับเนี่ยนี่ใช้วัตถุดิบธรรมชาติที่ว่าเราเลือกใช้ที่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้
เออครับ
ผมผมใช้
นี่นะครับอืม
นโยบายที่ว่า เอาของที่มีประโยชน์กลับมาให้ประโยชน์ได้
อืมครับของที่มีเนาะ
นะลดเออลดต้นทุนที่ต่ำให้ต่ำที่สุด
ครับ
เราจะเลือกกำไรมากที่สุดก็คือเราก็
แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแบบสไตล์ธรรมชาติเนาะ
ครับอืมเรา คือผมต้องเนี่ยสถานที่ตรงเนี้ย ที่ผมคิด concept ของมันขึ้นมาก็คือ ผมเคยไป พูดง่ายๆว่าเหมือนได้ไปอยู่ทั้งจีนเวียดนามอะไรที่ประเทศข้างเคียงแล้วผมก็เคยไปป่ามาครับสี่ห้าประเทศเนี่ยเคยไปมา
อืม ครับ
หมดเราก็เห็นว่าตรงเนี้ยสถานที่ตรงเนี้ย มันมันเงียบสงบเหมาะสม
เหมาะสม เออ
เหมือนเวียดนามเลยผมก็จะทำให้มันแนวเวียดนามเลยความสงบของมันยังคงอยู่เหมือนเดิมเนี่ยดูน้ำนิ่ง
อืม ครับ
นี่ว่าอยู่เขื่อนอยู่บนยอดเขา
ครับ
เนี่ยก็เลยให้ concept มันเป็นเวทแบบเวียดนามเลยเนี่ยจะมีเรือแจวเล็กๆเหมือนเวียดนามตรงนี้คือเป็น เป็นหน้าผาที่เขื่อนเข้าขุดเอาดินมาทำเขื่อน
อ๋ออันนี้เขาขุดไว้อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
เขาขุดเดิมอยู่แล้วเราเพียงแค่มาปรับปรุงทำให้มันนั้นแต่บางคนไม่เข้าใจเราเอ้ยทำไมทำลายธรรมชาติอะไรอย่างนี้ความจริงไม่ใช่เนี่ยดูสังเกตดิ
อ๋อ ครับ
ต้นไม้เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยอยู่หน้าผาเหมือนเดิมเห็นปะสร้างเขื่อนมาต้นไม้ตัวนี้เพิ่งขึ้นหลังจากการสร้างเขื่อน
ครับ เออ ครับ
เห็นปะเนี่ยเป็นพยานหลักฐานให้ดีว่าที่ดีว่าเราไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะ
เราอ่า
แล้วคราวนี้น้ำล้นสปริงเวย์ เนี่ยน้ำล้นสปริงเวย์อยู่เราไม่ได้ถมเพื่อที่จะเอาที่ดินเพิ่มนะ
ครับ
ก็คือน้ำมันมาแค่นี้เราแค่ปรับเกลี่ยให้มันเสมอแค่นั้นเองเนี่ยไม่ได้ลุกนั่นน้ำอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยนั่นแหละ
อืม อ่า
แต่บางคนถ้าไม่ได้เข้ามาใจหรือไม่ได้รับรู้ปัญหาจริงเราจะไม่รู้หรอกว่าโอเคเราทำอะไรไปบ้างอะไรบ้าง
แจ๋วเลยพี่ อืม
นั่นแหละ
นี่นะครับ
อืม
เล็งเห็นถึงธรรมชาตินะครับและนำธรรมชาติที่มีนะครับกลับมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับโดยที่ไม่ไปรบกวนธรรมชาติเพิ่มนะครับ
ในวันนี้สิ่งที่ทุกคนห้อยห้าผมมองว่าทุกคนห้อยห้าธรรมชาติ
ใช่พี่
ณวันนี้การที่จะทำอะไรให้มันสวยงามขึ้นมาโดยที่ว่ามันมันมันเบียดเบียดธรรมชาติหรือปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนธรรมชาติให้มันดูรู้สึกประจงใจมากเกินไปเราก็
ครับ
เราก็จะจะไม่ทำในแนวนั้น
อืม ครับ
แต่เราจะทำในแนวที่ว่าโอเคปรับเปลี่ยนธรรมชาติอะไรไงดูว่าแบบบ้านลูกทุ่งลูกทุ่งบางคนว่าเอ้ยทำไมไม่ปรับตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะให้กางเต็นท์ได้เยอะเราไม่ได้เน้นการเต็นท์เยอะแต่เราเน้นที่ว่าให้ทุกคนอยู่แล้วมาแล้วมีความสุขมากกว่า
ใช่ อืม ครับใช่พี่
เออเนี่ยน่าดูสะพานเขาเนี่ย
เห็นหินเขาทำอะไรได้ก็เอามาทำเนาะ
แล้วเออเนี่ยคือเราใช้ธรรมชาติมากที่สุด
เอามาตกแต่งสวนเป็นอะไรไป
เราไม่ได้รู้ด้ามันขึ้นเขาหรอกแต่เราเน้นธรรมชาติเนี่ย
ของเขา ใช่ นี่นะครับ
เศษไม้ที่เราเลื่อยๆปุ๊บโอเคเราก็มาประดับหินที่เศษหินที่เราเลื่อยปุ๊บก็เก็บมาทำบันได
เห็นไหม ครับ
นี่คือริบๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ไม่มีการปรุงแต่งอะไรนะ
เห็นไหมครับก้อนหินก้อนเล็กๆน้อยๆนะครับพี่ก็เอามาปูทำเป็นพื้นนะครับเห็นไหมท่อนไม้ที่ตัดเหลือทิ้งนะก็ก็ไม่ได้ทิ้งนะครับก็เก็บมาใช้เหมือนเดิมนะครับ
เก็บมาใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
นี่นะครับงานดิบๆเลย
เราไม่มีการทำลายทุกอย่างครับเก็บมาใช้ประโยชน์ได้หมดเราต้องการอยากให้มันดิบที่สุด
นะครับ อือหือครับ
และให้ธรรมชาติมากที่สุดเราไม่ต้องการทำลายอะไรสักอย่างถ้าไม่จำเป็น เนี่ยใช้ใช้เวลาสิบวัน
สิบวัน ครับ
ใช้เวลาแปดวันในการทำสิบวันพูดงี้ว่าสิบวัน
อ่าฮะ
ใช้เวลาสิบวันในการทำจนได้ผลงานประมาณนี้นะ นั่นแหละ
อืมครับ
สิ่งที่ได้ทำนะ
และอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ทุกท่านอยากรู้นะครับค่าบริการเท่าไหร่พี่
ใช้บริการตอนนี้ เราเราบอกว่าเราตั้งเรทไว้ที่ร้อยห้าสิบบาท
ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าวันใดวันหนึ่งพักเราพร้อมเราอาจจะมีพักแถมให้อะไรให้นั่นเป็นของฝากมากกว่านะอย่าคิดว่าเฮ้ยโอเคมาพักแล้วต้องได้พักไปก็ไปไม่ใช่
ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
คือคือถ้าพักเราพร้อมเมื่อไร พักเราเห็นว่านักท่องเที่ยวไม่พูดง่ายว่าคือนักท่องเที่ยวมันมันเหลือเยอะใช่ไหมโอเคเราก็จะแถมให้นักท่องเที่ยวโอเคพี่เอาไปฝาก
ครับ
เอาไปฝากเพื่อนฝูงนะโอเคโลนึงคนนู้นโลคนนี้โลโอเคนั่นเป็นแนวนั้นมากกว่า
อ่าฮะ
มีเต็นท์ให้เช่าครับ
มีเต็นท์
มีเต็นท์ให้
มี
ให้เช่า
เช่า
เต็นท์ให้เช่ามีเต็นท์สองราคาเต็นท์เล็กหนึ่งร้อยบาทเต็นท์ใหญ่สองร้อยบาทคือนี่คือตลาดเรา
โอ้โหสวยเลยครับ
บางคนว่าเป็นป่า แต่ที่นี้เราก็ค่อยค่อยเก็บนะเนี่ย
สวยสวยพี่
พวกเนี้ยมันจะผุอะไรเงี้ยเราแค่เก็บออกนะ
นี่นะครับ ครับ
เราไม่ได้ทำลายธรรมชาติเลยชุมชนบ้านเราก็คือจะทำกาบหมากมาให้เรา
อ่า
พอถ่ายปั๊บไอ้กาบหมากตรงนี้ก็กลับเป็นกลายเป็นปุ๋ยกลับช่วยเราอีกนั่นนะอืม
ทำไมพี่ถึงมีแนวคิดแบบนี้อ่ะพี่มันเกิดจากอะไรอ่ะ
แบบนี้ ก็ ผมเคยลำบากมาก่อนเนี่ย แล้วการใช้ชีวิตผมว่าเมื่อเราลำบากแล้วเนี้ยเราก็ต้องเฮ้ยทำยังไงว่าเราจะ ไม่ลำบากไปมากกว่านี้เชื่อไหมว่าเสื้อผ้าที่ผมใส่อะใส่ออกงานมีเสื้อผ้าแค่สองตัว
โอ้โห
เห็นไหม ทั้งที่ว่าไม่ใช่เราไม่มีกำลังซื้อนะผมมีปัญญาซื้อไมโครตัวหกล้านได้สี่ห้าตัว
ครับ อ่า
เนี่ยแต่ผมซื้อเสื้อผ้าตัวสามร้อยห้าร้อยบาทไม่ได้เฉยเลย บางที่บางอย่างบางคนชอบคิดว่า มันต้องรู้มันต้องดีนะทุกคนถึงจะเคารพนับถือทุกคนอะไรแต่นะวันนี้ผมอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ชาวบ้านทุกคนเนี่ยผมให้ความเคารพผม เป็นเพราะว่าเราทำตัวของเราอย่างนี้มากกว่ามีอะไรที่เราช่วยเหลือได้เราช่วยเหลือ
ใช่
นั่นนะ
สุดยอดมากเลย
นี่คือคือคือแนวที่ที่ที่เราเดินมา เนี่ยเดินมาไม่ใช่ว่าแค่ทำแค่วันสองวันนะทำมาทั้งชีวิตทำมาใช้ชีวิตนี้มา
ได้เลยเหรอ น้ำพริกคีบไหมมั้ง
มียำขายด้วยนะครับนี่
จ้ามียำด้วย
ตรงนี้มียำด้วย แม่ค้าก็สวย
แม่ค้าสวยทุกคนค่ะเป้หมด
<laughs> แม่ค้าสวยครับเป๋
คอเสื่อมอยากขาย
คอเสื่อม
แล้วทำไมไม่จุ่มลงไปใน
แม่ค้าใหม่
นั้นนะ
แม่ค้าไม่
จุ่มลงไปในถัง
ต้องต้องมีแปรงแล้วครับอย่างนี้ต้องมีแปรง
ต้องมีแปรงป้า
ใช่ใช่
แล้วล่ะ
ลืม
ไปป้า
เดี๋ยวพรุ่ง
<laughs>
เขาลืมซื้อมาป้า
นี้เอาไปเอาไปเอา ไม่มีแปรงทา หนูชอบเผ็ดมากไหมล่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาพรุ่งนี้เอามา
ผมชอบแบบ
แก้ตัวใหม่
เผ็ดๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร
ธรรมชาติ จ้ะ นี่เผ็ดเปล่า
<laughs> ไม่เป็นไร
เผ็ด เผ็ดแต่ไม่
ผสม
แบบฉุนๆอย่างนี้เหรอ
เนี่ยอันนี้ใส่ต้องมีพริกโรยอีกหรือป่นโรย้
โอ ครับ
แล้วทำไมไปนั่งอยู่คนละที่เลยเธอ
ไม่พวกไอ้นั้นแล้วไงโรย
<laughs> แม่ค้าปวดขา <laughs> นี่ครับ
หมาล่ากู
ไส้อั่ว
ตัวทำเอง
ไส้อั่วทำเองด้วย
จ้าป้าก็ทำเอง
โอ้โหนี่ครับ
หมูป่าด้วยนะ
ใช่ไหมครับ
หมูป่า
หมูป่า
จ้ะ
โอ้โหไส้อั่วหมูป่าอีกนะฮะ
หมูเลี้ยงหมูป่าเลี้ยง
ตายละ
หมูป่าเลี้ยงไว้นี่นะ
หมูป่าเลี้ยง กลายเป็นหมูป่าบ้านไปเลย <laughs> หมูป่าบ้าน นี่ก็คือ สิ่งของที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับนี่ก็คือ ไส้อั่วนะครับนี่ไส้อั่วหมูป่าด้วยนะครับเป็นหมูป่าที่ ชาวบ้านแถวนี้เนาะเขาเลี้ยงไว้นะครับแล้วก็ นำมาทำเป็นไส้อั่วนะครับให้เราได้ลิ้มลองกันนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เรา เอ่อไปจัดมานี่ก็คือหม่าล่านะครับรสชาติลองชิมไปเมื่อกี้แล้วแซ่บ แซ่บมากนะฮะ นี่นะครับสองอย่างส่วน ของเราที่นำมานะครับก็จะเป็นซุกี้นะครับนี่ คนสวยกำลังประกอบอยู่นะ ลุยครับลุย นะครับเมนูซุกี้นะครับวันนี้ของเราก็ ไม่มีอะไรมาก นี่ทีเด็ด นี่ นี่ก็เป็นเครื่องเทศนะครับ สั่งมาจาก ตุรกีนะครับ ตัวนี้นะ หอมมากเลย แล้วก็ชูรสนิดนึง โอเค สำหรับเมนูวันนี้ของเรานะครับ ก็เป็นซุกี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็มาใส่ผัก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค มาแล้วครับ ต้มจืดเรา ไม่ <laughs> ใช่ซุกี้นะครับ ต้มจืด <laughs> อ่าเป็นไงครับสำหรับห้วยยางแคมปิ้งวันนี้ครับ
ดีค่ะ
โอเคครับอ่ะ
โอเค
มองกล้องครับไม่ต้องมองผมครับ
โอเค
บรรยากาศเป็นไง
บรรยากาศก็เริ่มเย็นเย็น
เนาะตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ
เริ่มเย็นละ
ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งบรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้พัดลมเลยครับ โอเคครับทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะครับ แล้วเดี๋ยวนอนเลยเนาะ อาบน้ำนอนเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาเก็บบรรยากาศ ยามเช้าเออเก็บบรรยากาศยามเช้าเนาะ แบบพระอาทิตย์ขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บบรรยากาศยามเช้านะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรวมโดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้ ค่ำคืนนี้ ก็ต้องไปแล้ว <laughs> เจอพรุ่งนี้เช้าครับผม บ๊ายบาย ครับผมสวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกท่านครับ เช้านี้เราก็ มารับประทานอาหารกันดีกว่า นะ เมนูก็เดิมๆนะครับ เหลือจากเมื่อคืน ก็เอาให้หมดนะครับ เคลียร์ให้หมด เดี๋ยวจะ เสียทิ้งเปล่าๆนะครับ เออ ครับเดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะไป เอ่ออะไรอะ เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝาก โอเคนะครับ
มาเดี๋ยวจะพาไปดูที่ล้างจาน ถึงแล้ว
อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะครับ นี่ห้องน้ำ สะอาดมาก ใหม่มากนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำ เครื่องปั่นไฟนะทุกท่านครับ ที่ใช้ ที่ปั่นไฟมาให้เราใช้กันนะครับ นี่ก็ เป็นเครื่องปั่นไฟสำรองไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้พี่เขากำลังทำเรื่องขอไฟฟ้านะครับ จากกรมไฟฟ้า ต่อเข้ามาข้างในนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับบรรยากาศที่เรานำมาฝากกันนะครับ เป็นไงเมื่อคืนนอนสบายไหม
นอนสบายไหม
สบายไหม
ก็สบายดี
สบายดีเย็นเนาะ
เย็น
เย็น
เย็นไม่ต้องใช้พัดลม
นะครับ เย็นไม่ต้องเปิดพัดลมเลย สบายสบาย ชิวๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่โหยหานะครับ ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับห้วยยางแคมปิ้งเป็นอีกที่หนึ่งที่ดีมากๆสำหรับทุกท่านเลยนะครับ เออ มีคนถามว่าตกปลาได้ไหม
ได้
ตกปลาได้ไหมแม่
ได้
ได้
ได้สามตัวเนี่ย
นะครับ ไม่เชื่ออาดู <laughs> ไม่เชื่อดูนี่นะ อันนี้คือผลงานที่ผมไป อันนี้มาเมื่อคืนนี้นะครับ ก็โอ้นี่ เห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมน่ะเฮ้ย เดี๋ยวกระโดด
<laughs> นี่นะครับ สามตัวแต่ว่าให้พี่ผู้ใหญ่เขา โซโล่ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่คือปลาช่อน นะครับ สามตัวเลย นะครับ ก็ตกได้นะครับปลา นะ ก็ เตรียมอุปกรณ์มาหรือว่าเดี๋ยว ดีไม่ดีพี่เขาก็น่าจะมี อ่าเหยื่อนะครับ เหยื่อตกปลา อะไรพวกเนี้ยมาขายนะครับ ก็ มาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับ ทำเพื่อชุมชนนะครับ ให้ อยู่ได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ เป็น คนที่มีแนวคิดที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ชุมชนนะครับ โอเค ฝากด้วยครับ อัดวิดีโอหน่อยครับ เดี๋ยวไป ช่วยเขาโปรโมทสถานที่หน่อย ใช่ครับ <laughs>
รออีกแป๊บนึงอะเนาะ
นี่สิบวันเองนะเนี่ยพี่
ครับ
นี่เขาทำโอ้โหไวมากเลย
นั่น รอดูตอนเสร็จอะ
ครับ ใช่ใช่เดี๋ยวผมก็ว่าจะกลับมาอีกรอบนึง
เดี๋ยวดูกลับมาอีกรอบ
<laughs> ไปเมืองกาญต่อ
ครับ
โอ้โห เดินสายแล้วนะช่วงนี้นะ หยุดยาว <laughs> ใช่
เข้าป่าอย่างเดียวเข้าเมืองไม่ได้ตอนเนี้ย กลับบ้านก็ไม่ได้
<laughs> นี่นะครับแมคโครมาปรับที่อีกแล้วนะครับพี่วุสัน จัดมานะครับนี่ ปรับที่ตลอดนะครับพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ดูสถานที่นะครับสิบวันได้ขนาดนี้ ถ้าสักเดือนหนึ่งนี่จะไปถึงไหนนะครับนี่ดู นะครับ นี่คือแนวคิดนะครับคือแนวทางในการที่คนคนหนึ่งนะครับจะทำเพื่อชุมชนของเขานะครับ นี่นะครับทีมงานพี่วูซันนะครับก็ กำลังพัฒนา นะครับกำลัง ติดตั้งโคมไฟนะครับ โคมไฟโคมใหญ่เนาะก็จะตั้งเห็นขุดเสาไว้แล้ว ครับ
แต่ถ้าประคองไว้ได้ก็เราก็จะเอาไว้แต่ถ้า มันประคองไม่ได้ก็เทราดปูนแล้วก็จัดชั้นใหม่
ดูนะครับคนที่อยากพัฒนานะครับชุมชนบ้านเกิดของเขานะครับ ยอมตื่นแต่เช้านะเพื่อมาทำส่วนเอ่อเพื่อมาทำ ส่วนรวมนะครับ นี่ อยากพัฒนาบ้านเกิดตัวเองนะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชนนะครับนี่นะ นี่ก็คือแกนนำของเขานะครับพี่วูซันนะครับ เมื่อกี้มีคนโทรมา <laughs> นึกว่าจะมาจองเอ่อที่พักนะครับมาขอซื้อที่นะครับ ที่นิดเดียวนะครับให้สองล้านเมื่อกี้นี้ <laughs> ครับทุกท่านครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับห้วยยางแคมปิ้งนะครับเป็น แหล่งท่องเที่ยวประจำชุมชนนะครับขนาดเล็กนะครับที่เพิ่งกำลังจะสร้างครับที่ชาวบ้านร่วมกันนะครับก่อตั้งขึ้นมานะครับก็ นู่นนะครับที่เราเห็นทางด้านหลังนะครับก็จะเป็น ห้วยยางแคมปิ้งนะครับ จุดกางเต็นท์นะครับ ที่นี่เน้นธรรมชาตินะครับ เน้นธรรมชาติสำหรับต้นไม้เขาก็จะไม่ทำลายเลยนะครับ ก็พยายามอยู่กับธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ ที่นี่ก็เป็น อีกที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เมื่อคืนได้มาสัมผัสแล้วครับ อากาศตอนกลางคืนก็เย็นดีนะครับ ก็ นี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ห้วยยางแคมปิ้งนะครับ แหล่งท่องเที่ยวจุดกางเต็นท์ที่ทุกคน ต้องมาครับ สำหรับการท่องเที่ยวช่องนี้นะครับ ทุกท่านครับก็อย่าลืมสวมใส่แมสกันด้วยนะครับ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะครับพกติดตัวไว้ก็จะดีนะครับ การเว้นระยะห่างก็สำคัญเช่นกันนะครับ ทุกท่านกรุณาอย่าลืมในข้อนี้เด็ดขาดครับ เพราะว่าโควิดติดง่ายหายยากครับผม
มีไมโครห้าตัวกำไรมาแสนแต่ผมหักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเอามาส่วนช่วยเหลือช่วยเหลือชาวบ้านเราทำอะไรชาวบ้านได้บ้างสร้างถนนผมไม่ได้สร้างวัดหรอกแต่ผมมาสร้างถนนสร้างนู่นสูบน้ำให้ชาวบ้านมั่งนู่นมั่งนี่มั่ง
ครับ ส่วนรวมเนาะพี่เนาะ
อืมก็ส่วนรวมนี่มันบ้านของผมไง
ครับ
ผมทำยังไงนะวันนี้คือ อยากจะให้บ้านของผมเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
โครงการตรงนี้ก็อีกเป็นโครงการหนึ่งเหมือนกัน